มค่ะ
คุณไม่เก่ง
เกรงใจ
เงินรับยังเอาเงินมาให้เราเลย
คือเอาผ้าพื้น
นี่เป็นผ้าพื้นของดักแด้นะคะ
มีขอมีทั้งหัวใจด้วย
อะไรคะ โอ้อันนี้ลายคอบวกหัวใจ
ขอหัวใจ
ตามค่ะ
คุณไม่เก่ง
เกรงใจ
เงินรับยังเอาเงินมาให้เราเลย
คือเอาผ้าพื้น
นี่เป็นผ้าพื้นของดักแด้นะคะ
สี่กว่า
ละก็มาดู ผ้าเพื่อที่จะตัด
ผ้าคอนี่ก็เป็นลาย
จะ
ให้
ขอ
ได้สามคน
นักเรียนนะคะใส่
กับรูปหัวใจ
สามคน
ออกอากาศถ่ายทอดทางช่อง 9
เพิ่นกับสองคนเคิงซะวะ
โอเคเราก็เอาเลย
พื้นเมืองนะคะ
นั่นไหน
มาจะเรียกคุณ
ไปตัดให้กับนักเรียนที่โรงเรียนพลสวรรราช
มาจะเอาจักสิ่งจักเพชรจักเสื้อเอาทุกปีเลย
ไป
จะได้อยู่สามคน
ใส่นะคะ คุณครูพลสวรร
เดี๋ยวคุณ
ไปก่อนเลยแล้วเขาเอาเงินมาให้เรา
โทเล อ๋ออันนี้ผ้าพื้นนี่เป็นโทเลนะ
ทำไอ้นี่เขาสิมาเอาเหมือเจ้าสิบ่ได้
เป็นคา
จะมีผ้าพื้นอยู่บ่
สวยงามค่ะ
ไม่เขียว
อันนี้เป็นผ้าพื้นนะคะ
อย่างนี้ ไม่ไปสั่งก็จะเห็น
ผ้าพื้นเป็นคามหรือ
หลังก็เป็นผ้าอันนี้ข้างๆก็เป็น
เออเอาตรงนี้
แมน
ผ้าอันนี้
นี่ก็ได้
ครับ
อาจจะได้แต่แบบนั้นอ่ะ
เม็ด
ฝีมือดีฝีมือสวยงามมาก
ได้อยู่ละสามคน
สามคน
ถ้าคนมาตัวใหญ่เด้ จะมีผ้าพื้นอยู่บ่
สวยงามค่ะ
ไม่เขียว
อันนี้เป็นผ้าพื้นนะคะ
อย่างนี้ ไม่ไปสั่งก็จะเห็น
ผ้าพื้นเป็นคามหรือโทเล
เอาไปก่อนเลยแล้วเขาเอาเงินมาให้เรา
อ๋ออันนี้ผ้าพื้นนี่เป็นโทเลนะ
ทำไอ้นี่เขาสิมาเอาเหมือเจ้าสิบ่ได้
เป็นคาม
อันนี้คนยังบ่ได้
ผ้าสิ้นพื้นมือผ้าสิ้นมา
สวัสดีค่ะ จะพาเพื่อนๆมาชมผ้าสวยๆงามๆของแม่จำลองนะคะ
คนมีคนเฮ็ดเลย เขาเฮ็ดแต่พื้นสั้นๆแบบนี้ส่วนมากเขาไม่ได้
จะมีผ้าพื้นอยู่บ่
สวยงามค่ะ
ไม่เขียว
อันนี้เป็นผ้าพื้นนะคะ
อย่างนี้ ไม่ไปสั่งก็จะเห็น
ผ้าพื้นเป็นคามหรือ
จะมีผ้าพื้นอยู่บ่
สวยงามค่ะ
ไม่เขียว
อันนี้เป็นผ้าพื้นนะคะ
อย่างนี้ ไม่ไปสั่งก็จะเห็น
ผ้าพื้นเป็นคามหรือ
บอกครบ
อยากได้สองคนครึ่ง4
ครับ
ก็เอาคน
เมตรนึงนะ
สวยงามไหมคะ
ต้องขอเอาคอจะตำเนาะตำแล้วก็มาเอาที่ตำแล้วเรียบร้อยมาเอา
เป็นฝีมือล้วนๆเลยนะคะ
ข้างหลัง
คออยู่ผ่าคามค่ะ
เป็น รุ่นนี้คือรุ่นโทลีนะคะ สวยงามไหมคะ สวยงามมากๆค่ะโน้มแล้วก็เราก็เอามาทอใช่ไหม
มันก็เหลือแค่นี้แหละ
มันจะไม่ยับนะนี่
เหลือแค่นี้แหละ
มันสิเกี่ยวกันกับสินพลาสติก
สวยงามค่ะ
จักละคอ
สวยงามค่ะ อันนี้ลายอะไรคะ
สับปะรดพันตา
สับปะรดพันตา
อันนี้คือลายสับปะรดพันตาค่ะ
ลายตาขนาด
อันนี้ก็
ต้องให้
แต่ก็
เป็น
ตั้งเองแต่จังหวะให้
สวย
ฝีมือของแม่จ
ตั้งเอง
จะมีผ้าพื้นอยู่บ่
ำสวยงามค่ะ
ไม่เขียว
อันนี้เป็นผ้าพื้นนะคะ
อย่างนี้ ไม่ไปสั่งก็จะเห็น
ผ้าพื้นเป็นคามหรือ
สีธรรมชาติสวย
อันนี้เป็นผ้าพื้น อันนี้สี
มันก็เหลือแค่นี้แหละสีธรรมชาตินี่
สีกวาง สีธรรมชาติ
อะไรคะ สีธรรมชาติ
จักเขาย้อมดอกยังให้จ้างเขาย้อมให้
อ๋อ จ้างเขาย้อมคาม ผ้าพื้นย้อมคามนะคะ สวยงามไหมคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบ
ถ้าเอาทางหน้าเป็นลายหมีอาจจะได้ถึงสี่อาจจะพอทางหลัง
บ่
เออ
ลาดก็มาดู ภาพเพื่อที่จะตัดให้
ผ้าโคนก็เป็นลายโข
ก็ได้สามคน
นักเรียนนะคะใส่
กับรูปหัวใจ
สามคน
อืม
ออกอากาศถ่ายทอดทางช่อง 9
เพิ่นก็สองคนเคิงซะวะ สีธรรมศาสตร์สวย
อันนี้เป็นผ้าพื้น อันนี้สี
มันก็เหลือแค่นี้แหละสีธรรมชาตินี่
สีกวางสีธรรมชาติ
อะไรคะ สีธรรมชาติ
จักเขาย้อมดอกหยังให้จ้างเขาย้อมให้
อ๋อ จ้างเขาเยอะคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สีธรรมศาสตร์สวย
อันนี้เป็นผ้าพื้น อันนี้สี
มันก็เหลือแค่นี้แหละสีธรรมชาตินี่
สีกวาง สีธรรมชาติ
อะไรคะ สีธรรมชาติ
จักเขาย้อมดอกหยังให้จ้างเขาย้อมให้
อ๋อ จ้างเขาเยอะนี่ลายอะไรคะ
อ๋อ
ลายขอใช่ไหม ลายถัดมาคือลายอะไร
ดอกกระเจียวค่ะ
ลายดอกกระเจียวค่ะ พี่น้อง อันนี้ลายค่ะ
บอกครบ
อยากได้สองคนครึ่ง
ครับ
<laughs> 4 เมตรหนึ่งนะ
ก็เอาคนนั้นต้องเขาเอาคอแต่ตำเนาะตำแล้วก็มาเอาที่ตำแล้วเรียกเขามาเอา
สวยงามไหมคะ เป็นฝีมือล้วนๆเลยนะคะ
ทางหลัง
ย้อมแล้วก็เราก็เอามาทอใช่ไหม
มันก็เหลือแค่นี้แหละ
มันจะไม่ยับนะนี่
เหลือแค่นี้แหละ
มันสิเกี่ยวกันกับสินพลาสติก
สวยงามค่ะ
จักเลยโคตรนะ
สวยงามค่ะ
ไหนที่
สวยงา
700 สองผืนแล้วก็อันนี้ 4 เมตร
ม ลายโถสวยงาม
ครับ
2,000 4 เมตรครึ่งคิดจั่งใดสอง
ครึ่งนึงสิเอาเลย
250
สวยงามนะค
4 เมตร
อันนี้มันจะ
ะ
4เมตรเป็น 500
เมตรละครับพื้นนี่
ผ้าคาม
อุ้ย 4 เมตรเป็นอะไร800 900 1,000
อันนี้จักบาท
ตัวสีเม็ด พออยู่ผ่าคามค่ะ
เป็น รุ่นนี้คือรุ่นโทลีนะคะ สวยงามไหมคะ
ผ้าพื้นเด็กพื้น
สวยงามมากๆค่ะ คุณครูก็มาด
มันมี 4 เมตรกว่า
มันูมีแค่4 เมตร
ภาพเพื่อที่จะ
ต้องเขาเอาไปหมดเลย
ได้สามคนก็สิได้
นำผ้า
มาพื้นใหญ่เลย
อัน
ตอนนี้ก็มีลายผ้าหลายลายนะคะ
มันแห้งบ่มี ลายมันสวยนะ
แต่ลายสวยๆ
นี่ก็จะเป็นคุณครูจากโรงเรียนโพนสวรรค์ราชนะคะ
ครับ
พัฒนาอำเภอ
บอกครบ
อยากได้สองคนครึ่ง4
ครับ
เมตรหนึ่งนะ
สวยงามไหมคะ
ต้องเขาเอาคอแต่ตำเนาะตำแล้วก็มาเอาที่ตำแล้วเรียกเขามาเอา
เป็นฝีมือล้วนๆเลยนะคะ
ทางหลัง
นี่ลายอะไรคะ
อ๋อ
ลายขอใช่ไหม ลายถัดมาคือลายอะไร
ดอกกระเจียวค่ะ
ลายดอกกระเจียวค่ะ พี่น้อง อันนี้ลายลองได้
ไปเรียนมาไหมเนี่ย
โทนะคะ
ไปอบรมมาแล้วก็มาประยุกต์
เป็นผ้า
อ๋อ
คามหรือว่าโทลี
ผ้าทุเลค่ะ
ใช่
โอ้อันนี้เป็น
ผ้าข้ามกำลัง
อันนี้ลายอะไรคะ
สับปะรดพันตา
สับปะรดพันตา
อันนี้คือลายสับปะรดพันตาค่ะ
ลอยตาขนาด
อันนี้ก็เ
ต้องให้ตั้งเอง
แต่ก็สวย
ป็นฝีมือของ
แต่จังหวะให้ตั้งเอง
ตั้งมา
แม่จำ
บอกครบ
อยากได้สองคนครึ่ง4
ครับ
เมตรหนึ่งนะ
สวยงามไหมคะ
ต้องเขาเอาคอแต่ตำเนาะตำแล้วก็มาเอาที่ตำแล้วเรียกเขามาเอา
เป็นฝีมือล้วนๆเลยนะคะ
ทางหลัง
สีธรรมศาสตร์สวย
อันนี้เป็นผ้าพื้น อันนี้สี
มันก็เหลือแค่นี้แหละสีธรรมชาตินี่
สีกวางสีธรรมชาติ
อะไรคะ สีธรรมชาติ
จักเขาย้อมดอกหยังให้จ้างเขาย้อมให้
อ๋อ จ้างเขาย้อมคาม ผ้าพื้นย้อมคามนะคะ สวยงามไหมคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ
พออยู่ผ่าคามค่ะ
เป็น รุ่นนี้คือรุ่นโทลีนะคะ สวยงามไหมคะ
ผ้าพื้นแดก
สวยงามมากๆค่ะ
พื้นใหญ่เลย
ตอนนี้ก็มีลายผ้าหลายลายนะคะ นี่ก็จะเป็นคุณครูจากโรงเรียนโพนสวรรค์ราชนะคะ พัฒนาอำเภอ
หลังก็เป็นผ้าอันนี้ข้าง
เออเอา
แม่
ก็ได้
ครับ
อาจจะได้แต่แบบนั้นอะ
ฝีมือดี
ได้อยู่ดอกสามคน
สวยงามมาก
ถ้าคนบ่ตัวใหญ่เด้
ถ้าเอาทางหน้าเป็นลายหมี่อาจจะได้ถึงสี่ อาจจะเฉพาะทางหลัง
บ่
หลังก็เป็นผ้าอันนี้ข้าง
เออเอา
แม่
ก็ได้
ครับ
อาจจะได้แต่แบบนั้นอะ
ฝีมือดี
ได้อยู่ดอกสามคน
สวยงามมาก
ถ้าคนบ่ตัวใหญ่เด้
ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ พื้นนะคะ อันนี้ผ้าพื้นสีครามค่ะ
คุณมาเก่ง เงินอัพยังเอาเงินมาให้เราเลย
คือเอาผ้าพื้น
นี่เป็นผ้าพื้นของดักแด้นะคะ
จะมีผ้าพื้นอยู่บ่
สวยงามค่ะ อันนี้เป็นผ้าพื้นนะคะ
บ่มีไปสั่งไปจะเห็น
ผ้าพื้นเป็นคามหรือผลละก็มาดูผ้าเพื่อที่จะตัดให้นักเรียนนะคะ ใส่
สามคน
ออกอากาศถ่ายทอด
เพิ่นก็สองคนเคิงซะวะ
หลังก็เป็นผ้าอันนี้ข้าง
เออเอา
แม่
ก็ได้
ครับ
อาจจะได้แต่แบบนั้นอะ
ฝีมือดี
ได้อยู่ดอกสามคน
สวยงามมาก
ถ้าคนบ่ตัวใหญ่เด้
พื้นนะคะ อันนี้ผ้าพื้นสี อันนี้ลายอะไรคะ
สับปะรด
สับปะรด
อันนี้คือลายสับปะรดพันตาค่ะ
ตาขนาด
อันนี้ก็เป็นฝีมือของแม่จากพลสวรรค์ จังหวัดนครพนม มาชมผ้าของแม่จำลองค่ะ
ขนาดคนไม่ได้ลงเฟซลงไลน์
ไหนแม่จำลองลายอะไรคะ อันนี้ลายอะไรคะ
อ๋อ
ลายขอใช่ไหม ลายถัดมาคือลายอะไร
เจียวค่ะ
ลายดอกกระเจียวค่ะ พี่น้อง อันนี้ลาย
บอกครบ
อยากได้สองคนครึ่ง 4 เมตรหนึ่งนะ
สวยงามไหมคะ
เขาจะตำเนาะ
เป็นฝีมือล้วนๆเลยนะคะ
ข้างหลัง
โทเล
เลยแล้วเขาเอาเงิน
อ๋อ อันนี้ผ้าพื้นนี่เป็นโทเลนะ
เขาสิมาเอาเหมือเจ้าสิบ่ได้
อันนี้คนยังบ่ได้
สวัสดีค่ะ จะพาเพื่อนๆมาชมผ้าสวยๆงามๆของแม่จำลองนะคะ คนละก็มาดูผ้าเพื่อที่จะตัดให้นักเรียนนะคะ ใส่
สามคน
ออกอากาศถ่ายทอด
เพิ่นก็สองคนเคิงซะวะ สีธรรมชาติ
เป็นผ้าพื้น อันนี้สี
สีกวาง
สีอะไรคะ สีธรรมชาติ
จักเขาย้อมดอกหยังให้ จ้างเขาย้อม
อ๋อ จ้างเขาย้อมลองได้ทอนะคะ เป็นผ้า
อ๋อ
ผ้าครามหรือว่าโทเล
โทเลค่ะ
โอ้ อันนี้เป็นคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นลายสับปะรดพันตา แล้วก็ลายขอผสมหัวใจ กับภาพสวยงาม
700 สองผืนแล้วก็อันนี้ 4 เมตร
ลายขอสวยงาม
ครับ
2,000 4 เมตรครึ่งคิดจังได
ครึ่งนึงสิเอาเลย
ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สีธรรมชาติ
เป็นผ้าพื้น อันนี้สี
สีกวาง
สีอะไรคะ สีธรรมชาติ
จักเขาย้อมดอกหยังให้ จ้างเขาย้อมให้
อ๋อ จ้างเขาย้อม นี่ลายอะไรคะ
ขอ
ลายขอใช่ไหม ลายถัดมาคือลายอะไร
ดอกกระเจียวค่ะ
ลายดอกกระเจียวค่ะ พี่น้อง อันนี้ลายเป็นรุ่นนี้คือรุ่นโทเลนะคะ สวยงามไหมคะ
ผ้าพื้นเด็ก
สวยงามมากๆ ค่ะ เป็นลายสับปะรดพันตา แล้วก็ลายขอผสมหัวใจ กับภาพสวยงาม
700 สองผืนแล้วก็อันนี้ 4 เมตร
ลายขอสวยงาม
ครับ
2,000 4 เมตรครึ่งคิด